สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับมินอีกแล้วและวันนี้เราก็อยู่ในช่วงใหม่ของช่องเรานั่นก็คือช่วง VET Talk เราจะไป Talk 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 กับชาว vet ที่น่าสนใจเอาละแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสาวสวยคนแรกของเราที่จะมาคุยกับเรางั้นขอตบมือต้อนรับหมอปิ่นก่อนเลยจ้า เฮ
เย้้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยให้หมอปิ่นแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครที่ไหนยังไงทำงานอะไรอยู่
ได้ค่ะ ก็หมอปิ่นนะคะ เวท MUT 75 ตอนนี้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เมืองเอกสาขาคลองสามค่ะ
คำถามแรกเลยอยากจะถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะสัตวแพทย์แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
อืมคือเหมือนกับว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะตลอดตั้งแต่เกิดมาเลยอะจะมีหมาอยู่ที่บ้านตลอดคือคุณแม่ก็จะเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงหมามาโดยตลอดแล้วก็เหมือนปลูกฝังว่าเราอะจะต้องรักสัตว์ด้วยตรงนั้นเราก็เลยเหมือนกับว่ามีความผูกพันกับน้องกับหมากับอะไรเงี้ยตลอดเลี้ยงมาตลอดเปลี่ยนตัวเดี๋ยวตายเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับว่าอยากโตมาแล้วรักษาเขาเพื่อให้เขามีอายุยืนเพื่ออยู่กับเราให้นานๆอืม
แล้วแบบนี้มีใครเป็นไอดอลส่วนตัวด้วยหรือเปล่า
อ๋อตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่ามีไอดอลหรือว่าอะไร <laughs> เหมือนกับว่าหมาที่บ้านป่วยแล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็เห็นคุณหมอทำงานก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างอืม
อืม อื มคำถามต่อมาก็คืออยาก
อืม
เพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยชอบคอมเมนต์ถามกันในช่องเราเนาะว่าพี่มีการเตรียมตัวสอบยังไงในช่วงก่อนสอบจำได้ไหมในสมัยนั้น
อืม อืม โหนานมากเลยนะ
ใช่ <laughs> หลักหลักเกือบ10 ปีได้แล้ว
ใช่ ก็เตรียมตัวเหมือนเด็กเอ็นทรานทั่วไปเลยก็คือเรียนพิเศษเรียนพิเศษแบบเยอะมาก
เขารู้หมดเลยว่าอายุเท่าไหร่ด้วยเอ็นทาน
อ่ะเหรอ เราต้องเรียกว่าอะไรนะ admission
เดี๋ยวนี้ไม่แอดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่แอดทีแคสปะเออเออ
อ่าเหรอ เรานี่นานมากแล้วเนาะ ก็จริงๆเตรียมตัวเหมือนคนอื่นเลยก็คือเรียนพิเศษตอนนั้นเรียนพิเศษหนักมากเชื่อว่ารุ่นเราอ่ะเป็นรุ่นที่ต้องเรียนพิเศษอยู่แล้วเนาะเรียนตั้งแต่8
อืม
โมงเช้ายัน5 ทุ่มตอนนั้น8 โมงเช้ายัน5 ทุ่มตอนนั้นก็8 โมงเช้ายัน5 ทุ่มตอนนั้น8 โมงเช้ายัน5 ทุ่มตอนนั้น ก็เรียนทุกวันทุกวันทั้งสอบตรงทั้งสอบ
อืม
admission แล้วก็เลือกสัตวแพทย์สองอันดับแรกก็เลยติดที่นี่อันดับสอง
แล้วมีเทคนิคอะไรแนะนำน้องๆไหมถ้าสมมติว่าน้องๆอยากจะเข้าคณะนี้
ใช่ อ๋อส่วนใหญ่คณะสัตวแพทย์ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนตอนนั้นหรือเปล่าเนาะแต่หลักๆก็คือใช้วิชาวิทยาศาสตร์เนาะที่ต้องติวเคมีฟิสิกส์ชีวะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ GAT ก็เหมือนอ่านตรงเนี้ยเป็นหลักแล้วก็ฝึก short note พยายามขยันนะอดทนแล้วก็อ่านหนังสือทุกวัน
แล้วพอทีนี้หลังจากที่ได้เข้ามาเรียนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อืมก็ ตอนแรกก็รู้สึกดีใจเนาะถ้าเข้าแบบเราได้เรียนอะไรที่เราชอบแล้วก็แต่พอเข้าไปเรียนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบที่เราคิดเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราคิดว่ามีแค่หมากับแมวแต่พอเข้าไปเรียนเราเรียนกบเรียนหนูเรียนกระต่ายเราปีหนึ่งอ่ะแล้วเราต้อง เรียนหลายหลายสัตว์มากคือจริงๆเราอ่ะสัตว์เลื้อยคลานเราอ่ะไม่ได้เลยเรากลัวมากแต่คือตอนนั้นอ่ะมันเข้าไปเรียนแล้วอ่ะเราก็ต้องทำใจเรียนให้ได้ แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนมาก เพราะว่าออกไปเรียนโคอย่างเงี้ยก็เหงื่อแตกล้วงก้นวัวนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เหมือนกับใช้ความอดทนเยอะเหมือนกันแต่ว่าในความอดทนนั้นมันมีความสนุกเพราะว่าเราได้เรียนร่วมกับเพื่อนเหมือนกับว่าก็ได้คุยกันเมาส์กันเรียนกันด้วยความสนุกมากกว่า
จำเป็นจะต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมถึงจะเรียนคณะนี้ได้
อืมจริง
ในความคิดของหมอปิ่นเอง
ในความคิดไม่จำเป็นนะแต่ว่าควรจะรู้พื้นฐานไว้อะค่ะคือความรู้พื้นฐานน้องๆหลายคนในตอนนี้น่าจะมีมากกว่าพวกเราเยอะมากเพราะว่าใช่เพราะว่าวิชาการตอนนี้เนาะมันน่าจะแน่นกว่าแล้วก็แค่ความรู้พื้นฐานก็ได้แต่ที่เหลือพอมาเรียนปุ๊บมันต้องใช้ความขยันแล้วก็การจำมากกว่าอืม
แน่นเนืองกว่า ส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษที่เราเจอในคณะเนี่ยมันจะไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม
ใช่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำศัพท์แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาเรียนใหม่อยู่ดีเพราะมันเป็นศัพท์เฉพาะในสัตวแพทย์เนาะเออเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มพื้นฐานไปพร้อมๆกันน่ะค่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยหมอปิ่นได้มีโอกาสได้ไป ฝึกงานในที่ที่ไม่เหมือนคนอื่นได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
พอจะเล่าได้ไหมว่าที่ไหนเอ่ย
ก็เหมือนกับตอนช่วงประมาณปี5ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่อเมริกา
Oh my gosh
ใช่ <chuckles>
ความใฝ่ฝันของทุกคน
อืม
ช่วยเล่ารายละเอียดได้ไหมเอ่ยว่าเราไปฝึกที่ไหนทำอะไรบ้าง
อา ได้เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะมีโอกาสก็คือทางมหาลัยอะเขามี MOU กับต่างประเทศอยู่แล้วเนาะแล้วก็เหมือนปีเราเป็นปีแรกที่เปิดที่อเมริกาแล้วก็ด้วยความอยากไปเที่ยวของเราเราก็เลยติดต่ออาจารย์ไปเขาก็มี contact กับที่ทางอเมริกาให้เราไปฝึกงานที่ฟลอริดาแล้วก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ shelter ที่เขารับสัตว์มาเพื่อรอคนอุปการะไปเลี้ยงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วที่ไปที่นู่นเนี่ย
อืม
ได้ทำอะไรบ้างครับในฐานะนักศึกษาสัตวแพทย์
อืมก็ทำทุกอย่างเลยเหมือนว่าตั้งแต่เขารับสัตว์เข้ามาเขาก็จะตรวจร่างกายก่อนถ้าเกิดว่ามันป่วยเขาก็จะรับเลี้ยงจนมันให้ยารักษาจนมันดีขึ้นฉีดวัคซีนทำหมันแล้วก็ไปช่วยคุณหมอที่นู่นเขาทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ทำตั้งแต่ทำความสะอาดพื้นกรงเลยเหมือนเขาจะเช็คเราว่าเราอะเป็นพนักงานคนหนึ่งเขาก็จะให้เราทำทุกอย่างแล้วก็ถ้าว่างเราก็จะไปเล่นกับแมวกับหมา
อือหือ อืม
อืม
แล้วพอไปที่นู่นนะครับประสบการณ์การทำงานของที่อเมริกาเนี่ยต่างกับการทำงานที่ไทยมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
อืมพอได้เริ่มทำงานรู้สึกว่าความแตกต่างมัน มันคนละแบบกันเพราะว่าที่นู่นเขาค่อนข้างทำงานเป็นเวลาแล้วก็เวลาทำงานเขาจะค่อนข้าง จริงจังกว่าของเราของเราคือเวลางานและเวลาเล่นคือรวมกัน
เขาเขารู้หมด
ใช่เอาเหรอ เรื่องในการทำงานคนที่นู่นน่ะเขาจะค่อนข้างซีเรียสมากคือเวลาทำงานกับเวลาเล่นน่ะ อารมณ์จะแตกต่างกันมากพอเวลาทำงานปุ๊บเขาจะจริงจังเข้าโหมดจริงจังแล้วก็เหมือน shelter ที่นู่นเขาทำเป็นแนวกึ่งธุรกิจเพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะคือต้องเป๊ะหมาเขาจะต้องเรียบร้อยต้องสะอาดเพราะว่าจะมีคนมาเยี่ยมก็ต้องดูดีตลอดเนาะแล้วก็หมอที่นู่นน่ะถ้าเวลาเขารับเคสข้างนอกเขาจะไม่รับ walk in เวลาคนเข้ามารักษาก็ต้องโทรนัดก่อน appointment ก่อนทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากบ้านเรามาก <laughs> บ้านเราก็จะอ่ะหมาป่วยก็เข้าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งบ้านเราก็จะมีความพร้อมในส่วนของโรงพยาบาลมากกว่า
ใช่ใช่
แล้วที่ได้ไปฝึกงานที่เนี่ยมีความประทับใจอะไรใน ที่เราไปฝึกงานบ้างไหม
อืม ประทับใจเยอะเพราะว่าเราได้ประสบการณ์เยอะเนาะเราได้รู้ว่าที่นู่นเขาทำงานกันยังไงแล้วก็เหมือนเขาต้อนรับเราดีมากเราไปอยู่บ้านกับคุณหมอเขาก็ดูแลต้อนรับเราอย่างดีพาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เทคเราว่าเราเป็นเพื่อนเขาคนหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอถามหมอปิ่นก่อนว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงต้องภาษาอังกฤษต้องระดับไหนมีการสอบ
อื ม
TOEIC TOEFL หรืออะไรหรือเปล่า
อืมคือเอาจริงๆงูปลาปลาก็ไปได้ก็คือก่อนไป อาจารย์ก็จะให้ไป take คอร์สสั้นๆจัดคอร์สที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อฝึกภาษาอังกฤษนิดหน่อยเป็นพื้นฐานให้เราพอพูดได้เอาตัวรอดได้แล้วก็ส่วนงานสัตว์เล็กเราก็ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กๆน้อยๆก่อนไปใช่
ทางนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับทาง MOU ของแต่ละมหาลัยเราไม่สามารถบอกได้ว่ามหาลัยไหนมี MOU กับที่ไหนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นมหาลัยที่เป็นมหาลัยหลักเนี่ยก็จะมี MOU กับทางมหาลัยต่างประเทศกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าน้องๆอยากไปล่ะ
อืม
อ่ะหมอปิ่นมีวิธีแนะนำ
อ
ให้น้องยังไงว่าแบืบเออถ้าเรามีมุ่งมั่นว่าแบบโอ้ยอยากไปลองฝึกงานจังเลยเผื่อแบบจะได้ช่องทางอะไรพวกเนี้ย
ม อืมคือมหาลัยเขาก็จะมีโครงการอยู่แล้วเนอะแต่ละปีเราก็อาจจะต้องคอยติดตามข่าวสารของแต่ละมหาลัยเนอะแล้วก็พยายาม contact อาจารย์ให้เร็วเพราะว่า คิดว่าตอนเนี้ยโอกาสน่าจะเยอะกว่ารุ่นที่เราเยอะมากเพราะว่า ช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้อาจจะติดโควิดหน่อยแต่ว่าต่อไปอาจจะมีโอกาสที่เขาจะเปิดต่างประเทศเยอะกว่ารุ่นเรา แล้วก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครที่พอจะมีทุนทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ไปเพราะมันได้ประสบการณ์เยอะมาก
อันนี้กระซิบถามหมอปิ่นได้ไหมว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายประมาณ
อ
หลักืเท่าไหร่เอากลมๆกลม
ม คือต้องบอกก่อนว่าเราอะค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราออกเองหมดเนอะทั้งค่าตั๋วเครื่องบินค่าอยู่แต่ถ้าประหยัด save save เลยตอนนั้นไปประมาณเดือนเดือนครึ่งก็หมดไปแสนกว่าบาทเหมือนกันเพราะเราไปเที่ยวเยอะด้วยแหละ
ๆ แต่ว่า
ใช่
แสนกว่าบาทถ้าสมมติว่าเทียบกับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รั่บก็คุ้มค่าอยู่
ใช คุ้มคุ้มมาก
ก็อารมณ์เหมือนไป work and travel ประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราพูดเรื่องอเมริกาละเรามา
อืม
บ้านเราดีกว่ากิจกรรมที่หมอปิ่นเคยได้ทำเนี่ยในระหว่างที่เรียนเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย
อืมคือเข้าไปตอนปีหนึ่งอ่ะเราก็ได้เป็นคัดเลือกเป็นตัวแทนลีดเนาะเราก็เป็นลีดด้วยกัน <laughs> แต่ว่าตอนนั้นก็ฝึกหนักมากช่วงปีหนึ่งทั้งรับน้องทั้งเป็นลีดแล้วก็เรื่องเรียนอีกหลายอย่างด้วยกันนะคะก็ตอนนั้นเป็นปีที่ work hard มากก็ทำงานหนักแล้วก็แต่ก็สนุกอะค่ะอืมก็ได้ประสบการณ์ในระหว่างเรียนที่ดีมาก
ก็ถือว่าได้เพื่อนเนาะเราก็ได้เพื่อนมาจากการที่เราไปทำกิจกรรมตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่
สมัยที่เรียนเนี่ยมีเรื่องอะไรประทับใจในการเรียนสัตวแพทย์หรือเปล่า
อืม อืมส่วนใหญ่ความสนุกของการเรียนสัตวแพทย์มันจะอยู่ช่วงปี6เนาะเพราะเราได้ไปฝึกงานตอนนั้นก็ชอบมากเพราะว่าการฝึกงานคือการต้องอยู่ในฟาร์มเนาะเป็นเดือนอะแล้วเราก็ได้นอนได้ทำกับข้าวเองได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนอันนั้นน่ะสนุกมากแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการฝึกงานเยอะมาก ส่วนนั้นปีสุดท้ายอาจจะเป็นปีที่สนุกที่สุดแล้วก็ประสบการณ์เรื่องผีๆก็จะอยู่ปีนี้
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
เล่าให้ฟังสักเรื่องได้ไหมเอ่ยเรื่อง
อันนี้คือผู้มีประสบการณ์นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
อะไรก็ได้
<laughs> เพราะเราอ่ะไม่เคยเจอแต่เราจะชอบฟังเพื่อนเล่าให้ฟัง
ถ้างั้นเรื่องนี้เราข้ามไปดีกว่า พอจบมาแล้วมีความรู้สึกยังไงรู้สึกว่าวันแรกที่เราเข้าเรียนกับวันสุดท้ายที่เราจบเอ้ยที่เราเรียนจบแล้วก็จบออกไปเนี่ยมีความรู้สึกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามา
อืมอืมวันแรกที่เข้ามาก็คือเหมือนเราเริ่มภูมิใจแหละว่าเราสอบเข้าได้แต่อันนั้นนะคือจุดเริ่มต้น <laughs> เพราะว่าตอนเรียนอ่ะ6 ปีมันคือระยะค่อนข้างนานเนาะถ้าเทียบกับคณะอื่นแต่ว่าพอจบแล้วเราก็เฮ้อจบแล้วเราก็คิดว่ามันจบแล้วจริงๆแต่พอมาทำงานปุ๊บมันก็เหมือน restart ใหม่อีกก็คือเริ่มใหม่หมดเลยแต่ว่าก็ความรู้สึกมันแตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วทั้งเรียนจบทั้งเริ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกันเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา
ใช่เพราะว่าสุดท้ายเราก็เป็นน้องใหม่ในวิชาชีพใช่
อืม ใช่
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอถามหมอปิ่นก่อนว่าคือด้วยความที่หมอปิ่นเรียนเอกชนเนาะ อยากรู้ว่าพอเราจบมาเนี่ยเรามีแรงกดดันหรือว่ามีความรู้สึกอะไรหรือว่า เรียนเอกชนมันต่างกับเรียนรัฐบาลไหมในมุมมองของคนอื่นๆ
อืมอืมเอาจริงๆนะไม่ต่างเลยจบมาก็คือเป็นหมอเหมือนกันแล้วก็การทำงานก็คือเท่าเทียมกันความรู้ที่เรียนมาก็เหมือนกันคล้ายๆกันแต่ละมหาลัยเนาะเวลาการทำงานก็เขาก็ไม่มีใครบูลลี่เราเราก็ไม่บูลลี่ใครคือเราก็ทำงานของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยกันทำงานมากกว่า
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีข้อสอบกลางเนาะที่เราต้อ่งสอบในช่วงปี5เราก็เลยแบบมั่นใจได้ว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีความรู้พื้นฐานเท่ากันใช่
อืม ใช มีมาตรฐานอื
พอหลังจากที่หมอปิ่นจบมาแล้วได้เข้าทำงานเนี่ย
อืม
แล้วอยากจะให้หมอปิ่นเล่าเรื่องประสบการณ์ในการทำงานหน่อยว่าประสบการณ์ทำงานที่เราเป็นหมอสัตว์เล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม อืมพอเรียนจบมาแล้วก็เริ่มทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์เมืองเอกตั้งแต่ตอนจบเลยเนาะแล้วทีนี้ตอนแรกๆค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดันเพราะว่าเราทำงานสัตว์เล็ก การทำงานมันขึ้นอยู่กับชีวิตสัตว์แล้วแรง pressure มันเยอะมากจากเจ้าของว่าน้องจะเป็นยังไงน้องจะรอดไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่พอทำงานไปเรื่อยๆเหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นอะไรตรงนั้น pressure มันก็ลดลงแต่คิดว่าก็การทำงานสัตวแพทย์อะใจรักอย่างเดียวมันไม่ได้เนาะต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ขยันเหมือนเราต้องหาความรู้ตลอดเวลา
อยากจะให้หมอปิ่นฝากถึงน้องๆว่าน้องๆที่อยากจะเรียนคณะเนี้ยอยากจะให้น้องๆต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องเตรียมพร้อมยังไงที่สำหรับจะมาเป็นอาชีพสัตวแพทย์นี้นอกจากมีใจรักอย่างเดียวแล้วเนี่ย
อืม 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 อืมก็ นอกจากใจรักแล้วก็ยังต้องใช้ความอดทนเนาะอย่างที่บอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่รักษาสัตว์เพราะฉะนั้นสัตว์พูดไม่ได้เราก็ต้องสื่อสารกับเจ้าของเพราะฉะนั้นการสื่อสารน่ะเป็นสิ่งสำคัญเจ้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความอดทนในการสื่อสารให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าในการรักษาแล้วอะทั้งเรากับเจ้าของต้องช่วยกันเพื่อรักษาน้อง บางทีน้องกลับบ้านไปเจ้าของไม่ป้อนยาก็ไม่หายอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้การก็ต้องอดทนในการทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ขยันหาความรู้ตลอดเวลาแล้วก็รักสัตว์อันนี้คือสำคัญมีความรักสัตว์แล้วก็ต้องมีความอดทนเพราะว่าวิชาชีพสัตวแพทย์เป็นวิชาชีพที่เหมือนกับว่าต้องหาความรู้ตลอดเวลาเหมือนเราเรียนจบแล้วก็ไม่ใช่ว่าจบแค่นั้นเราก็ต้องสัมมนาเพื่อ มีความรู้เพิ่มต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าต้องพร้อมในการทำงานตลอดเวลาถ้าเกิดว่ามีทุกอย่างตามนี้ก็น่าจะเป็นสัตวแพทย์ที่ดีได้อย่างแน่นอนจ้ะ
อยากให้หมอปิ่นฝากตัวเองหน่อยว่าสามารถติดต่อติดตามช่องทางไหนของหมอปิ่นหรือว่าอยากจะพาน้องไปรักษากับหมอปิ่นเนี่ยทำได้ที่ไหนบ้าง
อืม ก็กดไลค์แฟนเพจของโรงพยาบาลสัตว์เมืองเอกสาขาคลองสามได้เลยเนาะก็จะมีพวกข่าวสารลงหรือว่าบางทีก็จะมีอัปเดตความรู้ต่างๆในเพจอะค่ะได้แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเกี่ยวกับการเรียนสัตวแพทย์หรือการฝึกงานที่อเมริกาก็ติดต่อทักมาได้ที่ Facebook ของพี่ได้เลย
โอเคครับเท่านี้ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอปิ่นมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะแล้วยังไงก็
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
เราอาจจะได้มาเชิญหมอปิ่นมาอีกรอบหนึ่ง
ได้
เนื่องในโอกาสอื่นๆเนาะถ้ามี topic ที่น่าสนใจเอาละแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องเราด้วยแล้วยังไงเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ